สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงวันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ เป็นไพ่ของคนคุย แล้วก็สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เลยนะคะ เราเปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ ใบแรกนะคะก็จะเป็น ไพ่ Page of Wands นะคะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็เป็นไพ่ตัวตนของคุณเองนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดนะคะ ที่อยากจะไปศึกษาต่อหรือว่า เรียนรู้ ระยะสั้นๆก็ได้นะ แล้วก็ไพ่ Page of Wands นี่ก็จะเป็นของลักษณะความสัมพันธ์นะคะ ที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นคุยกัน หรือว่าเพิ่งจะเริ่มคบกันเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ของลักษณะของการเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่2นะคะที่ประกบตัวคุณนั้นนะคะ ก็จะเป็นไพ่10ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของ ลักษณะของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะแบกภาระ หรือว่ารู้สึกหนักใจนะคะ รู้สึกว่าแบบ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตรงนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ในรอบ สั้นๆนะคะ คือตั้งแต่ช่วง 21 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ไพ่ใบนี้มันประกบตัวคุณเลย มันจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยด้วยเหตุผลอันใดนั้น เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป ทำนายไปทีละจุดนะคะ เดี๋ยวเราจะ clarify ไพ่ให้ในแต่ละจุดนะคะ แล้วก็จะมาสรุปให้ตอนท้ายนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 3 ของคุณนะคะ เป็นไพ่ความคิดความมุ่งหวังนะคะ เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ เป็นไพ่ของราชาถือเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้ ถ้าหมายถึงบุคคลจะเป็นคนที่ จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำมาต้องการแบบทำธุรกิจทำมาค้าขายหรือว่าพวกทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ค่ะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งความคิดของคุณนั้นนะคะ มันจะหมายถึงคุณต้องการคนที่จะมา support ในเรื่องของการเงินของคุณ หรือต้องการคนที่มีฐานะความมั่นคงทางการเงินนะคะ มา สนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 4 นะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ Page of Pentacles นะคะ สิ่งที่คุณหวังคือ King of Pentacles แต่สิ่งที่คุณได้ก็คือ Page of Pentacles นะคะ ก็เป็นไพ่ไม่ใช่ว่าไพ่ไม่ดีนะ ไพ่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่เท่าไพ่คิงนะคะ ไพ่เพจนั้นจะเป็นไพ่ที่แทนลักษณะของตัวบุคคลนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณในช่วงนี้ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินหรืออีกในหนึ่งอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 5 ของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 5 ของคุณจะเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ก็ดีนะคะ ไพ่10เหรียญนี่เป็นไพ่ที่เรียกว่า ไม่ใช่ไม่ดี เป็นไพ่ที่ดี เรียกว่า เทียบเท่ากับไพ่ระดับคิงได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของ ไพ่ของความมั่นคงในความสัมพันธ์ คือเป็นไพ่ในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมา เรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณถ้าคบกันมาระยะหนึ่งพากันไปบ้านแล้วนะ พากันไปคุยกับพ่อกับแม่แล้วนะ ไม่งั้นก็พากันไปรู้จักครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้วนะ สำหรับไพ่10เหรียญนะคะ ไม่งั้นก็คือว่าคุณสองคน อาจจะเริ่มคุยกันในเรื่องของอนาคตการใช้ชีวิตคู่และการมีครอบครัวในอนาคตแล้วนะคะสำหรับไพ่10เหรียญนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 6 ของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 6 ของคุณเป็นไพ่4ดาบนะคะ ไพ่4ดาบนี้นะคะ ก็ ต้องให้ระวังตัวละค่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบเนาะ แล้วก็มันเป็นขึ้นไพ่ตำแหน่งที่ 6 ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งถึงขนาดทำร้ายร่างกายกันนะคะ เพราะว่าไพ่4ดาบเนี่ยมันหมายถึงไพ่ของการบาดเจ็บ ภายนอกนะคะ ถึงขนาดต้องพักฟื้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งที่ 8 ของคุณมันเป็นไพ่3ดาบเห็นไหมคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 8 เป็นไพ่ที่สนับสนุนดวงชะตาแล้วก็ไพ่แวดล้อมนะคะ เป็นไพ่3ดาบด้วย แล้วก็ไพ่อนาคตของคุณขึ้นไพ่4ดาบแบบนี้เราต้อง แนะนำว่าอย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ ในบางคนนะคะ อาจจะทายว่ามีเรื่องของความสัมพันธ์3คนเข้ามานะคะ 2-3 คนเข้ามานะคะ ทำให้มีปัญหากันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ไพ่3ดาบก็ขึ้นในตำแหน่งของตำแหน่งที่ 8 นะคะ ซึ่งหมายถึงเพื่อนด้วยนะคะ คืออันนี้เป็นทายตามลักษณะของหน้าไพ่นะคะ ถ้าขึ้นตำแหน่งนี้เราก็จะ แนะนำว่าเพื่อนอาจจะนำปัญหามาให้คุณ หรือว่า ในบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์ เพื่อนอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ซึ่งถ้าทายตามลักษณะของโหราศาสตร์ไทยด้วยแล้วนะคะ คนลัคนาราศีตุลนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความรักแล้วก็เป็นดาวตนุรักษ์ของคุณนะคะ โคจรเป็นเกษตรในราศีพฤษภ แต่เป็นภพมรณะนะคะ ดังนั้นเราก็จึงต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายแล้วนะคะ เรื่องต่างๆอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนาย ในครั้งหน้ากันนะคะ รอดูคลิปกันด้วยนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ 7 ของคุณนะคะ จะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ตัวนี้คือไพ่ ของตัวปัญหาและวิธีการแก้ปัญหานะคะ ไพ่10ถ้วยนั้น เป็นสิ่งที่คุณกังวล ก็คงจะเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของอนาคตนะคะ เพราะว่าไพ่10เหรียญมันออกมากำลังคุยกันเรื่องอนาคตแล้วพอมาเจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บมันก็แบบ ทำให้หลายๆอย่างหยุดชะงักหรือว่าความสัมพันธ์ ที่จะมีชีวิตครอบครัวใช้ชีวิตแบบ อยู่กันไปจนแก่เฒ่านะคะ มันก็เริ่มจะคลอนแคลนแล้วนะคะ ก็ ไพ่อยากจะแนะนำก็คืออย่าใช้อารมณ์ค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าไพ่ดาบมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีนะคะ เป็นไพ่ที่ ถือว่า เป็นไพ่ของอารมณ์นะคะ ส่วนไพ่3ดาบนั้นนะคะ ก็เป็น เรื่องของความบาดหมางนะคะ เป็นตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงแตกคอกันหรือว่าหุ้นส่วนมีปัญหาก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็จะมีปากเสียงรุนแรงกับคนรักอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็แนะนำเลยนะคะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะต้องอยู่ห่างไกลคนรักสักพักนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 9 ของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 9 ของคุณนั้นจะเป็นไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่7เหรียญ เป็นไพ่ของลึกๆความรู้สึกของคุณอะ แบบว่าจริงๆแล้วแบบว่ามีความรู้สึกประมาณว่า ฉันอยากจะมีความรู้ความ รักที่มีความสุขในครั้งนี้บ้าง ประมาณนี้นะคะ อยากจะมีความสุข กับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่สรุปของคุณนะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะคะ เป็นไพ่ของผู้หญิงนั่งถือเหรียญนะคะ ลักษณะสัญลักษณ์ของผู้หญิง ถือเหรียญเนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งนะคะ และก็ ตั้งใจทำอะไรแน่วแน่แล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จนะคะ คือไพ่สรุปของคุณออกมาแบบนี้เราก็จะมีคำแนะนำสรุปให้กับคนลัคนาราศีตุลดังนี้นะคะ ในเรื่องของการงานแล้วนะคะ เราแนะนำว่าให้คุณตั้งใจทำงานไปเถอะ ถ้าใครที่ยังมีงานอยู่นะคะ ส่วนใครที่ตกงาน หรือว่าไม่มีงานทำในช่วงนี้นะคะ พยายาม หางานเล็กๆน้อยๆหรือว่าศึกษาหาความรู้ เก็บเกี่ยวความรู้ ระยะสั้นๆก็ได้นะคะ จากช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้ามีงานให้คุณตั้งใจทำงานและไปโฟกัสในเรื่องของงานก่อนนะคะ เพราะว่า ในรอบของการทำนายรอบนี้นะคะ ในช่วงของวันที่ 21 เมษายนถึง 15 พฤษภาเนี่ย ความรักของคุณมันมีปัญหานะคะ แล้วจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าไพ่อนาคตมันขึ้นไม่ค่อยดีนะคะ เป็นไพ่ของ4ดาบนะคะ แล้วไพ่แวดล้อมก็เป็นไพ่ดาบด้วย ดังนั้นเราจะไม่แนะนำให้คุณ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นมันจะดีหรือไม่ดี คุณจะถูกหรือจะผิด ขอให้คุณเงียบไว้ก่อน แล้วก็พยายามทำหน้าที่ปัจจุบันของคุณให้ดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นคำทำนายไพ่ที่จะแนะนำนะคะ ในบางคนอาจจะไม่มีเหตุการณ์หรือกรณีแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้มีมือที่3หรือว่าบุคคลที่3เข้ามา แต่ว่าคำว่าบุคคลที่3มันไม่ได้หมายถึง การมีกิ๊กหรือว่ามีชู้นะคะ อย่างเดียวนะคะ มันหมายถึงบุคคลที่3อื่น อย่างเช่นญาติ หรือว่า บุคคลอื่นที่จะเข้ามาทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้เป็นการทำนายไพ่นะคะ ต้อง ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมและก็รับฟังด้วยนะคะ สำหรับคลิปลัคนาราศีตุลวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ